ตอนนี้นะครับตีสามห้าสิบเจ็ดนาทีครับอีกสามนาทีนะครับที่เราจะปล่อยตัวตอนนี้ถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีก
For the
สักครู่นะครับทางท่านประธานของเรานะครับกับคณะผู้บริหารนะครับก็จะมากดแต่ปล่อยตัว ปล่อยตัวไปแล้วครับสำหรับ Half Marathon ปล่อยไปแล้วครับระยะ Half Marathon นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ กิโลเมตรครับ
ซึ่งการปล่อยตัว Half Marathon ผมคิดว่าจะใช้เวลาเยอะกว่า full marathon มากทีเดียวนะครับ เพราะจำนวนผู้วิ่งเนี่ยมากกว่าเกือบจะเป็นสองเท่านะครับ
ก็ขอแจ้งท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับเรามี time limit สำหรับนักวิ่งระยะ Half Marathon นะครับว่าหากท่านเข้าภายในเวลา สามชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเหรียญรางวัลนะครับ
ครับผม Make sure that you run back here by three and a half hour after the, the starting time so that you will be given some award after that.
ครับนอกจากนี้นะครับก็ขอแจ้งนะครับท่านนักวิ่งทุกท่านนะครับทุกสองกิโลเมตรนะครับเราก็จะมีจุดบริการน้ำดื่มสำหรับทุกๆท่านนะครับไม่ต้องกังวลครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเมื่อสักครู่เราเห็นทาง pacer ครับน้องหมี
ครับผม
ที่ติดลูกโป่งทางด้านหลังนะครับก็คงสักครู่จะได้วิ่งตามนะครับท่านนักวิ่งนะครับอยู่ตอนช่วงท้ายก็จะวิ่งตามนักวิ่งไปเพราะฉะนั้นนักวิ่งทุกๆท่านสามารถเกาะได้เลยเลือกเพจไหนเวลาไหนเกาะตามได้เลยนะครับ
We have a lot of different categories of pacer who will be leading your, your run today. Just observe the number on the balloon so that you can make your time. Okay, so this year we also have like the mobile uh, restroom service along the way. Every two kilometer, we will have like mobile uh, restroom service. Feel free to use our service. And um, I wish you have a great time running with us at Khon Kaen International Marathon, the eighteenth.
โอ้โหครับแล้วก็ขอแจ้งท่านนักวิ่งทุกท่านครับหากอยากได้รางวัลประเภท Overall และทำลายสถิติในการจัดการวิ่งขอนแก่นมาราธอนนานาชาตินะครับสำหรับครั้งที่ผ่านมาครับครั้งที่สิบเจ็ดในปี สองพันยี่สิบ นั้นนะครับ Half Marathon เป็นนักวิ่ง elite จากเอธิโอเปียครับอียับ แฮฟเตซิราเซโกซ่าครับทำไว้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามนาที สี่สิบสี่ วินาทีครับ
So for your information, if you really wish to break the record of half marathon from the last two years, the best runner last two years was the guy from Ethiopia, and the time that they made was one hour point five seconds. So you need to beat that record in order to make the new statistic.
ครับสำหรับปีนี้ครับก็ขอ อ่าอวยพรนะครับให้ท่านนักวิ่งของเราปีนี้นะครับทำลายสถิติเดิมของครั้งที่ผ่านมาให้ได้ครับรวมถึงท่านนักวิ่งทุกๆท่านครับที่มีเวลาเป็นของตัวเองปีนี้ก็ขอให้ได้ New พี บี ทุกๆท่านครับน้องเอ๋ครับ
We wish every one of you not to break the marathon record, but break your own record. Make it better every single year. I wish you all good luck.
โอ้โหครับหลายๆท่านที่มาวิ่งนี่หลายคนที่มองนะครับเห็นทำ YouTube นะครับมานี่วิ่งไปถือกล้องถ่ายรูปไปด้วยนะครับเอ
ครับผม
ขอบคุณมากๆที่มาร่วมกิจกรรมกันนะครับ ไปแล้วครับสำหรับ Half Marathon นะครับ
ตอนนี้หางขบวนยังเหลืออีกประมาณสองกิโล อันนี้ผมพูดเองนะครับ <laughs> ยาวยาวมากนะครับ
โอ้เรารับสมัครนะครับรับสมัครปีนี้นะครับ
ยาวยาว
รับสมัครทั้งสิ้นนะครับ ห้าพัน คนนะครับที่สมัครในระยะ Half Marathon ของเรานะครับปีนี้ครับขอประชาสัมพันธ์นะครับถึงคุณสุภชัยจันทงนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชน หล่นไว้นะครับ ให้ไปรับบริเวณเวทีกลางนะครับ ตรงหอประชุมกาญจนาภิเษกนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณสุภชัยจันทงนะครับทำบัตรประจำตัวประชาชนหล่น